สวัสดีครับผมพบกันแล้วครับเชฟบัติพาแซ่บครับผมมื้อนี้กับภาพมาอยู่ยังกินคือเก่าครับผมอาหารมื้อนี้ครับผม กุ้งครับ กุ้งก้อยครับ พร้อมครับ หอยครับหอย หอยจูบครับหอยจูบ จูบหอย อ้อมหอยครับหอยมะออม สุดยอดครับ ก้อยกุ้ง ยกข้าวเหนียวห่อนๆผักเกษตรก็มี มากินกันเลยครับ ก้อยกุ้งนี่คุยเอาเลยเลย ก้อยกุ้งสดๆ โหฮะ เกลือ เกลือกับมา ยังกว่ามะละ ลาบขี้นก ผักใจบ้านห้องละ ผักใจ ผมอมลำผักใจ แล้วผมอมลำไหม เดี๋ยวอัน มันจะหนีพอดี มันนั่นแหละ ครับมา จะจัดฟาดบุ่มเลย นี่บ้านห้องเนี่ยพี่น้องเอ้ย อาหาร บ่รู้บ่ลาบ่ มีอาหารเด็ดๆก็เพิ่นเฮากิน เพิ่นเฮาเนี่ย หอยก็สดๆเลยครับ ไปงมมาใหม่ๆ ขังไว้ คืนหนึ่ง หน่วย ก็เต็มดีอยู่ หน่วยก็เต็มดีอยู่ หน่วยก็เต็มอยู่ หอยเด่นไง วันช่วงนี้มันเข้าน้ำนั่นเนาะ สุดยอดเลยครับ ก้อยกุ้งกับแซ่บก้อยกุ้ง ก้อยให้มากกว่าความนี่บ่ ก้อยกุ้งมากกว่าเก็บมา แล้วมาแช่ไว้ครับ พี่น้อง เคี่ยวน้ำมาเคี่ยวน้ำปักมือ มาบ่เนี่ยมาเคี่ยวน้ำให้เบิ่ง เคี่ยวน้ำกับก้อยกุ้ง นี่ ก้อยกุ้งมั่งสิเลย อ๋อ มาเคี่ยวน้ำ แซ่บครับ เอาคลิปนี้ฝากเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ